ไวเนาะ สองมือพอดีแล้วหอบหนึ่ง ไว้ในตอนแรกว่า <laughs> โอ้พี่น้องเลยเนาะทั้งสามคนพี่น้องเลยเนาะ
เทิงพุ่นก็มีนะ
อืม ยังทางในพร้อมเนาะ ทางในก็ยังบ่ได้ทาพี่น้องเอ้ย มันยังก็เพิ่นเอิ้นยังก็นี่สร้าง
จะกินโคตรเจ้า
สกิมโคดเนาะ
แม่น
โดยสบายดีเด้อสร้างเด
เจ้าสบาย้ดีแล้ว
อโดย อ้าวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็แมงนิวมาอัปเดตเฮือน
เห็นไหม
สร้างเพิ่นเฮ็ดเฮือนให้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าวไวไวขนาดคอดาวแล้วนี่ ไวโพด <laughs> คอดาวเพิ่นแล้วจังหน่อยเฮ็ดไวโพดนี่เนาะ ว่าว่าเฮ็ดไวสิแต่มื้ออื่นมาสวยแล้วมื้ออื่นนี่
เออมาสวยบ่ได้มาเลยเกิน
<laughs> อ่า มื้ออื่นมามาเลยพักบ่
ไปไปโบสถ์ก่อนมีแต่เพิ่นมามาสองคน
โอ้โดยมื้ออื่น
ตอนบ่าย
เอ้า ใส่ เอ้ยอยู่นำไผเฮ้ยนะเอ้ย มีเด้ อยู่นำไผ อันนั้นจักอยู่บ่ วินอยู่นำไผลูกล่ะ
บ่เบิ่งชัก
ฮะ อยู่นำไผเด้ อันนี้ใช่ใช่บอกป้าลุงนะอยู่นำไผลูกหล่ะอยู่นำไผ ลายสิเมื่อป้าใด ป้าสิเมื่อป้าใดมื้ออื่นน่ะ บ่วิน
บ่เบิ่งชัก
อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะโดย ทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุง เอฟ ซี กันเว้อสุขุสุขคนเด้อสะดุ เฮ้ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องนิวอีกแล้วป้าลุงเอ้ยเนาะพบพ่อกันยามค่ำๆวันนี้ป้าลุงเอ้ย ใส่ดุเอ้ยอยู่น้ำไปเด้ อันนี้เอ้ย คนหน่อยหากระตือนอนนี่สบายดีป้าลุงเลยล่ะ อ่ะสบายดี
สบายดีเนี่ย
สบายดี สะ อ่าหนูอยากกิน
อ้าว เอ้ายังสิกินอยู่
สบายดีเด้
สบายดี นะจ๊ะ
อสะ เด้
สบายดี
อ ฮะแนมลุงเลย บอกดูละ แนมลุงแล้ว
ลุงลกเหรอ
<laughs> พบพ่อกับวินเนอร์ยามค่ำๆเด้อมื้อนี้ป้าลุงเอ้ยเนาะปู่ทางเอ้ยนิวก็นอนลัดค่ำแล้วทางนี้กับพี่น้องเอ้ยยังบ่เบิดอยู่ อือฮึใช่ลูกละ ดีเย็นเด้อแม่เอ้ย นอนจับดีดีกว่าลูกละ ยังบ่เบิดอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะใกล้แล้ว ใส่น้ำเกลือให้ลูกสาวมื้อนี้พี่น้องเด้ยังบ่หลาย ใกล้สิเบิดแล้วมื้อนี้เนาะวินนิวเนาะ อืมนอนรัดค่ำใส่ลูกละ เย็นแล้วกระตูก็เย็นแล้ว ฮะ กินจกไปซองถุงแล้วมื้อนี้ปลาลุงเอ้ยเนาะคือสิมีแห้งขึ้นแล้ว ใช่ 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 อ่ะนอนจับดีลูกละนอนจับดีน้องนิวเอ้ยนิวลูกนอนจับดีลูกละมึงแน่คอหักเลยลูกละ เออเออเดี๋ยวหน่อยมือพี่ได้ฮะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ อืม นอนจำดีด้วย อืมลูกสาวละกันเลย อืม
ก็ดิ่ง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 
ตีงเด้อลูกเด้อหน่อยก็เบิดเด้อ เพิ่นนอนพี่น้องเลยเนาะ นอนคักแท้ลูกละ
เอ๊ะดูมันเหมือน
นอนนอนถ่านแล้วมีตุ้ยเด้อเสยเด้อลูกเด้อ นอนคักซับ จะเอ น่ะ <laughs> ตัดภาพมาวันนี้ก็อยู่ล่างพี่เด้อป้าลุงเอ้ยสะดุให้เอ้ยนิวเพิ่นนอนพักผ่อนพี่น้องเอ้ยเนาะให้อยู่ทั้งน้ำไม่ตุ้ยทาอุ้ย อุ้ย เอาอย่างนี้
ตกแล้ว
อารมณ์ดีแท้วะลงมาล่างพี่เฮ้ยเพิ่นมักได้ลุงเอ้ยมักให้อุ้ม
มาใครอู้มานี่
ข้ามาได้มักให้อุ้มเลาะอันนี้นะ
มาใครอุ้มบ่บ่หามบ่
น้อยๆอันนี้ มาเด้อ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  มาเด้อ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  เฮ้ยอะสบายดีเด้
สบายดีเด้อ
อสะ สบายดีป้าลุง
สวัสดีครับ
ไหนลูก สวัสดีครับสะอยู่ลำไผ่ลูกนะ หือ อยู่ลำไผ่เลย อยู่ลำไผ่ว่าผู้ใดผู้ตู้เห็นหยังเด้อยู่เพื่อนใหม่ผู้ผู้แขกเห็นหยังเด้นี่
ตู้เซฟอยู่ผมว่า
อ่าบ่วิน หลังกูรั่วกูกลัวอยู่ผู้ เปิดเพลงเปิดลำอยู่ผู้นอวินเนาะ ป้าป้าไปเบิ่งประตูไปซะไป
ไปไปไปเบิ่งตู้ไป
อ่าทางสร้างก็มาเฮ็ดเฮือนยังบ่ได้ไปเบิ่งอยู่พี่น้องเลยเนาะ อืม พาลุงไปเบิ่งเฮือนใหม่ดูวินเนอร์ พาลุงไปรอเบิ่งเฮือนใหม่ดูจ้ะผู้พี่น้องเนาะทางเฮือนเฮากับผู้ กับบ่ไกลกันพี่น้องเอ้ย ยามค่ำๆเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดคลิปพบพ้อกันยามค่ำๆมื้อนี้ วินเนอร์สิพาลุงซิดไปเบิ่งเฮือนใหม่แล้วจ้ะ เรามาส่งเทื่อแล้วยังบ่ได้เมื่อนอนเฮือนใหม่อยู่เนาะวิน <laughs>
ส่งเพื่อแล้วเรา
มาสองเทื่อแล้วยังบ่ได้มาเฮือนใหม่อยู่ พวกเสียงพวกแขกก็เปิดเพลงเปิดลำอยู่ วุ่นๆอยู่ทางไหน วินเลย อะจึงดึงจึงดึงดึงดึงเฮ้ยเอ้ยอาบอาบมาเลยลูก อาบอาบอาบมาเร็ว ฮัน วิน มักได้มักให้หมูย่างเลาะนะ เฮ้ย ของเล่นพอแขกเปิดเพลงนะลูก
ก่อนนะ
แขกเปิดเพลงแล้ว เฮ้ยโอ้ตกแล้วเฮ้ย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  ตกแล้วตกแล้วตกแล้ว ตกแล้วตกแล้วตกแล้วเอ้ยเจอมาเจอมาเลย เวน
ใช่ไหม
ป้าผู้พอแขกได้ยังวินนะ พอแขกได้เฮือนใหม่บ่รถแม่ตู้ใหม่ ตู้ใหม่เฮือนใหม่ผู้พี่น้องเลยเนาะ อ่าฮะ ไวอีหลีนี่ ตัดภาพมาบัดนี้แล้วแล้วแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ยเสียงเพลงพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปแมวนิ้วสีแรงอยู่บ่เนาะเนาะพี่นี่
โอ้ได้กูไม่มาเลย
อ่าพี่พี่น้องเอ้ยเนาะ มาเบิ่งบัดนี้นะโอ้ยไวแท้ทางสร้างนี่ก็ได้ เฮ็ดไวโพดเด้อค่อยๆแน่ เดี๋ยวบ่มีเงินจ่ายได้ <laughs> เฮ็ดแล้วไวเดี๋ยวบ่มีเงินจ่ายได้สร้างเอ้ยเนาะอ่าพี่น้องเอ้ย ติดหนี้ได้บ่นี่แล้วไวแท้ เนาะวินมึงในร้านก็เบิ่ง <laughs> เบิ่งสิ เบิ่งสร้างบ่ลูกหึ เบิ่งสร้างบ่เห็นบ่สร้างเฮ็ดเฮือนให้วินแน่นี่ เห็นบ่ลูกล่ะ เฮ้ย เบิ่งสร้างเฮ็ดเฮือนให้ไวแท้เนาะวินเนาะใส่ๆเบิ่ง อ่าพี่น้องเอ้ย โอ้ เพิ่นเฮ็ดแล้วบ่ได้ทาอัน หยังก็เพิ่นฮ้องหยังก็แม่งนิ้วลืมเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพี่พี่น้องเลยเนาะเพิ่นทาให้อ่า เรียบว่าเนาะเรียบแล้วจังทาสีพี่น้องเอ้ย มุมกว้างให้พี่น้องเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าสร้างมาเฮ็ดเป็นมือที่สองพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮือนใหม่ของแม่น้องนิว ใกล้แล้วป้าลุงเอ้ยเนาะใกล้สิได้มาอยู่แล้วเด้อเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งรอบๆก่อนเนาะเพิ่นไวดีพี่น้องเอ้ยสร้างเพิ่นก็ได้ สองมือ สองมือสิแล้วแหละ อืมยังแต่ทางหน้าเนาะ ทางหน้าเพิ่นยังบ่ได้อันนั้น ยังบ่ทันได้ไปซื้อสีไว้ให้เพิ่นอยู่ได้นี่ อืม ไวเนาะ สองมือพอดีแล้วหอบหนึ่ง ไว้ตอนแรกว่า <laughs> โอ้พี่น้องเลยเนาะทั้งเทิงพุ่นก็มีได้สร้างพี่น้องเลยสามคนบ่สร้างเพิ่น โอ้โดย สามคนพี่น้องเลยเนาะ อืม ยังทางในพร้อมเนาะ ทางในก็ยังบ่ได้ทาพี่น้องเลย มันยังก็เพิ่นเอิ้นยังก็นี่สร้าง
ไปกินโคตรเจ้า
สกิมโคดเนาะ
แม่น
โดยสบายดีเด้อสร้างเด
เจ้าสบาย้ดีเจ้า
อโดย อ้าวพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็แมงนิวมาอัปเดตเทือน
เห็นไหม
สร้างเพิ่นเฮ็ดเทือนให้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าวไวไวขนาดคอดาวแล้วนี่ ไวโพด <laughs> พอดาวเพิ่นแล้วจังหน่อยเฮ็ดไวโพดนี่เนาะว่าว่าเฮ็ดไวสิเดี๋ยวมื้ออื่นมาสวยแล้วมื้ออื่นนี่ <laughs> อ่า
มาสวยบ่ได้มาเลยเกิน
มื้ออื่นบ่มาเลยพักบ่
ไปไปโบสถ์ก่อนมีแต่เพิ่นมามาสองคน
โอ้โดยมื้ออื่น
ตอนบ่ายมาเนี่ย
โดย มื้ออื่นนี่สิให้ทั้งสองคนเพิ่นมาก่อนเนาะ ยังแต่อันนี้แหละนี่ยังบ่ทันได้เฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะซึมลงมาอีกเดี๋ยวจังหน่อยฝนเทลงมาอีกนี่พอแห้งอีก ถล่มลงอีกแล้วนี่ เอาเลยเนาะ ยังทางในบาดนี่พี่น้องเอ้ย อึ๊บ อุ้ย อ่าพี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางในเฮาก็ได้ใส่เปิดไฟก่อน อ่าพี่ ปลาลุงเอ้ยเนาะทางในก็สีหกๆในเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังบ่ทันได้อ่าอนามัยอยู่พี่น้องเอ้ย รอให้เพิ่น อ่าแล้วก่อนสิเข้ามาทำความสะอาดบาดเดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็เป็นทั้งบ่อนนอนบ่แขกเพิ่นเตรียมไว้ให้สร้างทาได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าทางในเฮายังบ่ได้ทาพี่น้องเอ้ย อ่า ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะบ้านแม่น้องนิว มื้อนี้ก็มาอัปเดตอ่า บ้านของแม่น้องนิวให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะพอดีว่าให้สร้างเพิ่นมา อ่าเฮ็ดให้พี่น้องเอ้ยเนาะทาสี เริ่มทาสีพี่น้องเอ้ยอ๋อ โอ้ยหนีบสายไฟเพิ่นแน่นี่ เอา อืม พี่พี่น้องเอ้ยเนาะมุมกว้างให้ป้าลุงเบิ่งนำก่อน อ่าแล้วไวเด้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะสองมื้อเลย สร้างเพิ่นมาสองมื้อสามคนพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ทาอ่าสกิมโค้ด เพิ่นว่าเนาะก่อนจังลงสีพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย อ่าแม่น้องนิวก็บ่ค่อยเข้าใจปานใดดอกพี่น้องเอ้ยเนาะกับเรื่องอ่าแต่งบ้านนี่พี่น้องเอ้ยมีแต่ทางพ่อน้องนิวเพิ่น อ่าออกแบบและจัดการเองพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า สร้างเพิ่นก็สามคนพี่น้องเอ้ยเนาะก็ไวเลยพี่น้องเอ้ยสา สองมื้อ อ่าเกือบแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะทาสกิมโค้ด อืมสิเลือกสีหยังเด้บาดนี้มาใส่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยยังบ่ทันได้อ่าเลือกสีอยู่ จักสิเอาสีหยังเนาะสิได้เข้ากันนี่พี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ เอฟ ซี คอมเมนต์มาเลือกสีมาช่วยแม่น้องนิวนี่เด้อเนาะว่าสิเอาสีใดพี่น้องเอ้ย อืม แม่น้องนิวก็ยังเลือกสีบ่ถูกอยู่ อ้าผู้ ทางบ่แขกก็ได้ ใช้แม่น้อยเห็นอยู่บ่พ่อ
อ๋อ
ใช้พ่อแขกคือได้ยินเสียงตู้กี่นี่
โอ้โหนาย
ฮะ
ตู้ตู้ไม่
ซื้อตู้ใหม่บ่
ตู้เก่าเขา
พ่อวิน
บ่วิน
อ้าวพ่อแขกซื้อตู้ใหม่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
สบายดีเด้อพ่อแขกเด้
อืมอ้าวสวัสด
อ โดยซื้อตู้ใหม่มาแต่ไสนี่
ี อืม โอ้ยเขาตู้คนบ้านเนี่ยมันเขาหยุด
โอ้เพิ่นมาขายให้
ขายเป็นเป็นหนี้กันเพิ่นเป็นหนี้แน่
เพิ่นต้องการเงินด่วน
จะได้เงิน เออต้องการเงินด่วนเออมาให้
โอ้ยเบิ่งหยังลูกหลาน
ว่า
<laughs> เบิ่งไก่บ่วิน
ว่า
ฮะ พาหมอวินเนอร์มาเบิ่งเฮือนใหม่ก่อนมื้อนี้ว่ะ
เอาวิน
เอาไปลูก
เฮ้
เอ้
ยอยู่ในหมอนี่เลยอยู่ในเพิ่นนี่มัน
ยพา พาลุงซิดมา เบิ่งเฮือนใหม่เนาะวินเรามาสองเทื่ออะไรยังบ่ได้ขึ้นนอนเฮือนใหม่อยู่พี่น้องเอ้ยโดย
เอ้ย โน่ อืมยังบ่แล้วติ โอ้ฉันเด้
เนาะวินเนาะ
เฮ็ดบ่แล้ว
เฮ็ดบ่ได้เทื่อ อ๋อนี่ก็ห้องนั้นอีกได้นี่ยังบ่ทันแล้วอยู่เนาะวิน พี่เด้ เบิ่งยังดุนะเบิ่งไก่ไปเบิ่งดูแม่หน่อยนะ เบิ่งแม่หน่อยดู เห็นอยู่บ่ ตัวเดียวบ่พ่อ ห่านน้อยได้สะ
ห้าร้อยพี่มันว่ามันโลสุมายัง
บ่เห็นเลย ยันแม่นมาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะห่านน้อยไล่ตัวเดียวบาปแล้ว
ไปน้ำเมตลอดทอยบ่บ่เห็น
อ่า
มาตัวใดเด้
อ้าพ่อมึงในน้องมันคือบ่ถิ่ม หมุดจื้อบ่ อ้าผู้แม่น้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ ใส่ใส่เห็นอยู่บ่ผู้ นอนอยู่ในผู้พี่น้องเอ้ย
หายห่านเนาะ
อืมได้ตัวเดียวแบ่น้อยแล้วเนาะวิน ห่านน้อยนะบ่เห็น
ห้าร้อยจักไปไหน
ห่านน้อยตัวหนึ่งพี่น้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ
มา
ยันหมาอยู่ หมากับแม่คือบ่จักแท้ วิน ห่านน้อยบ่เห็นเด้อวินเอ้ย ตะเอ้อยู่น้ำไผเฮ้ยน่ะ อยู่น้ำไผน่ะ ฮะ อยู่น้ำไผอันนั้นเอ้ย ไอ้ ไอ้วิน เบิ่งเบิ่งเบิ่งคักดูหันเบิ่งคักดูคือลุงชิดไปจักอันนี้ฮะ บ่ลูก คือลุงชิดไปจักดอกอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ้ยให้ป้าลุงมึงดู ให้ป้าลุงมึงดูคือลุงชิดไปจักคนละสีแล้วลุงชิดกับหลานนี่ <laughs> จังหน่อยลุงชิดกับเมื่อป้าแล้วนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่
หาแต่บัตรประชาชนเนาะ
โดยเพราะว่าถ้าเฮ็ดบัตรประชาชนก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะบัตรประจำตัวแล้วก็จังคอยลงไปเฮ็ดพาสปอร์ตอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย
ประจำตัว
แล้วจังคอยไป ข้ามไปฝั่งไทยใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็อยู่อีกผู้แหละมื้ออื่นมื้อฮื้อทางลุงชิดเนาะ เพราะว่าต้องถ้าอ่าเป็นวันธรรมดาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์นี้เพิ่นพักพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นปิดราชการ พู้นแหละต้องเป็นวันจันทร์พี่น้องเอ้ยทางป้าแมวนี่ก็สิได้เมื่อก่อนเนาะลุงเนาะ
เมื่อก่อน
เมื่อมื้ออื่นโดย
เมื่อบืน
เมื่อมื้ออื่นลุงซิดก็ท่าเฮ็ดพาสปอร์ตก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ้ยดาวินเนาะยังอยู่น้ำวินเนอร์อยู่จ้ะโอ้ยเบิ่งเยอะนะตื่นบ่ ตื่นบ่ลูก ฮะ ผู้พอแขกเฮ็ดหยังวิน แขกซื้อตู้ไหมวะ เฮ้ย อาจจะเลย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  เฮ้ย มักได้ให้อุ้มสินะบ่มือก็ได้อันนี้นะ กันให้เพิ่นเลาะย่างนะ
มือก็ได้บ่ครับ
มักไปพี่น้องเลยเนาะ
เมิดมือก็ได้
เบิดมือก็ได้
เมิดมือก็ได้
คนน้อยๆนี่มักไป ให้มักไปเที่ยวพี่น้องเอ้ยมัก ย่างเลาะย่างเที่ยวแม่นาวเพิ่นแลนะเนาะวิน มึงแน่น้ำลายน่ะลูกลายเอ้ยแล้วไปไปสะเลาะเมื่อกินข้าวปะลูกปะ
อ่ะมากินข้าวว่าอยากกินข้าวได้นี่
เมื่อกินข้าวปะ ค่ำแล
มาเล้
วพี่น้องเอ้ยเนาะ
ยอยากกินข้าวไป
เมื่อกินข้าวแล้ววินเนอร์กับพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอ่าค่าเพิ่นหาเดือนนี่ป้อนสองเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนเช้ากับตอนแลงป้อนเทื่อละหน่อยพี่น้องเอ้ย บ่ได้เพิ่นป้อนเพิ่นหลาย ผู้ทางพ่อแขกอะ บ่ได้อยู่ซื่อๆพี่น้องเอ้ยพ่อแขกอะเนาะมีแนวเฮ็ดตลอดนะลาวนี่ เตาเราก็แล้วเลยได้ผุ่นมันสิพอคอดแล้วไปจัก
โอ้ยอัดแล้ว
อัดแล้วบ่
อัดบอล
อ่า
นี่ผู้ใด
บืนคอดบ่บืนเลย
บ่ได้กดดอกมือ
<laughs> คันสิคอดแล้วคอดมื้ออื่นได้คันสิมีผู้ซอย <laughs> เลยเพราะอันตอนลุงซิดท่านในเมื่อนี่พี่น้องเอ้ยเนาะให้พ่อแขกคอดเตา เพิ่นเฮ็ดเตานำพี่น้องเอ้ยเนาะทางพ่อแขกก็ได้บ่ได้อยู่ซื่อๆเพิ่นก็ อยู่บ้านสวนนี่มีแต่แนวเฮ็ดนะลาวนี่ ปุ่นอาบอาบเมื่อแล้ว นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะมืดครึ้มๆมาอีกแล้วบรรยากาศค่อยค่ำยามแลงพี่น้องเอ้ย ค่ะฝนตกนี่กะ อ่าหญ้าเขียวอมทุ่มขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ กองแมงนิ้วก็สีมันมืดเลยพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยแจ้งปานใด ฮ่าผุนงัวกินน้ำแล้ววินเอ้ย พาน้องวินเนอร์เพิ่นเมื่ออ่าป้อนข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ทางน้องกับเพิ่นมาจกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มาจกเทื่อนึงเลยได้น้องนี่ แต่ว่า จกบ่ได้เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทางลุงจันทร์เพิ่นให้ รถจกเพิ่นมาจก บัดที่นี่แหละจกลงไปแหละเพิ่นจกบ่ได้พี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นจกแล้วเพิ่นถมคือเก่า จกลงสองสามบาท จกบ่ได้เพิ่นว่า ดินดานพี่น้องเอ้ยเนาะดินแข็งก็เลยแล้วซื่อๆป้าลุงเอ้ยบ่ได้จกซ้ำเนาะวินบ่ได้นองซ้ำ
จกกับตัวจกแล้วก็บอกขึ้นให้นี่
โอ้ยเพิ่นสิเอาขึ้นว่าเพิ่นกระทมคือเก่า <laughs> เว้ากับพ่อแขกว่าเพิ่นคือบ่เอาขึ้นให้เฮาเลยพ่อว่า เพิ่นกระทมไว้คือเก่าเพิ่นว่าจกบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่จกลงไปแล้วมันเป็นก้อนดินดานพี่น้องเอ้ย ก็ได้บ่ได้จกต่อเพิ่นว่าจกบ่ได้เพิ่นยอม ฮ่า เด้อ แล้วบ่ได้หนองสะซ้ำเนาะวินเนาะกี่ว่าสิได้หนองสะปลูกผักปลูกหญ้าพี่น้องเอ้ย แล้วแล้วบาดนี้บ่ได้ เพิ่นจกบ่ได้เพิ่นยอมเพิ่นว่า จักสิเฮ็ดแนวใดแล้วบาดนี้ทางลุงจันทร์เพิ่นว่าสิหาเบิ่งอ่ารถอีกคันใหม่เพิ่นว่าเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดได้คือกันอยู่บ่พี่น้องเอ้ย ไป่าๆซะพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่น้องนิวก็พาน้องวินเนอร์เพิ่นกินข้าวบัดนี้เนาะป้อนข้าวน้องวินเนอร์เพิ่นก่อนเด้อป้าลุงเด้อซะ พี่น้องเอ้ยแม่น้องนิวก็สิได้ขอตัวอนุญาตปิดคลิปก่อนเด้อ <laughs> ไปพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อป้าลุงเด้อเนาะ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ยจังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณป้าลุงและ เอฟ ซี หลายๆเด้อเนาะที่ติดตามรับชม ทางช่องของแม่น้องนิวโดยที่บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณ อ่าจาก เอฟ ซี และพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงหลายๆเด้อเนาะคอยเป็นกำลังใจให้แม่น้องนิวแบบนี้ตลอดไปพี่น้องเอ้ยเนาะโดยสุดท้ายนี่ก็แม่น้องนิวก็ขออวยพรใส่ให้ทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปซะสำหรับคลิปนี้แม่น้องนิวก็ สิขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อ